สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานหมีแพนด้ากันค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง น้องหมีแพนด้าของเราวันนี้ค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ส่วนที่เป็นหัวของน้องหมีนะคะก็คือริบบิ้นสีขาวค่ะ เบอร์สองจำนวนสี่เส้นความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว ส่วนที่เป็นที่ตกแต่งตาและหูนะคะ เราใช้ริบบิ้นสีดำในการตกแต่งค่ะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับหมีแพนด้ากันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวางริบบิ้นเรียงกัน จากนั้นก็จะนำเอาอีกปลายมาทบปลายด้านนี้ค่ะ จะมีด้านหนึ่งยาวและด้านหนึ่งสั้น จะยาวประมาณ สาม เซนหรือ หนึ่ง นิ้วนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะพับครึ่งค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมา สอง เส้นนะคะ ให้ด้านที่ยาวกว่าอยู่ข้างหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เส้นที่สองนะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ และก็เส้นที่สามค่ะ คล้องข้างล่าง เส้นที่สองเส้นที่สี่นะคะ เราจะนำมาลอดช่องของเส้นแรก จากนั้นก็กางริบบิ้นออกไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำฐานแปดค่ะ โดยหยิบริบบิ้นหนึ่งเส้นข้างล่าง พาดเฉียงมาทางขวามือบนแบบนี้ค่ะ เส้นขวามือเราจะพาดเฉียงไปทางซ้ายมือบนค่ะ เส้นข้างบนนะคะ จะวางพาดเฉียงมาซ้ายมือล่างแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นซ้ายมือ เราจะลอดช่องข้างล่างนะคะ จะได้ฐานแปดเรียบร้อย เราจะวางลงไป เดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นค่ะ หยิบขึ้นมาเส้นแรกค่ะ แล้วหยิบเส้นที่สองถัดไปนะคะ วางทับเส้นแรก เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยริบบิ้นเส้นในสุดนะคะ ลงไปแล้วก็หยิบเส้นข้างล่างถัดไปขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ปล่อยด้านในแล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราจะทำแบบนี้จนกว่าริบบิ้นจะหมดค่ะ และนี้ก็คือเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เรานำขึ้นมาวางไว้ จะได้สี่เส้นแบบนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะวางลงไปหนึ่งเส้น ให้เหลือแค่สามเส้นพอ จากนั้นหันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะมีแบบห่วงๆนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกคือเส้นในสุดค่ะ ลอดไปที่ห่วงแรก เส้นที่สองเข้าห่วงแรกแล้วไปออก ห่วงที่สองค่ะ เส้นที่สามเข้าห่วงแรกแล้วก็ไปออกในห่วงที่สาม จากนั้นนะคะ เราก็ขยุมขยุมนิดนึง แล้วดึง อีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องดึงเยอะ ให้ได้เป็นรูปทรงกลมค่ะ พอเราได้รูปทรงกลมประมาณหนึ่งนะคะ เราก็พลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ริบบิ้นจะเป็นลักษณะ นูนๆแบบนี้นะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้ามหนึ่งเส้นแล้วลอดช่องนี้ค่ะ ปลายก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นถัดไปข้ามหนึ่งเส้นแล้วลอดช่องเลย ทำไม่ยากนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เราทำครบทั้งแปดเส้นนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบน คือเราทำหนึ่งชั้นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำชั้นที่สองค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ลอดเข้าไปในรูข้างล่างค่ะ ทีนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ หยิบมาหนึ่งเส้น ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็ลอดช่องค่ะ นิ้วชี้ที่เข้าไปอยู่ข้างในก็จะได้ช่วยดันริบบิ้นให้ผ่านได้เร็วง่ายๆนะคะ เราก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ทำชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สังเกตดูว่าริบบิ้นเขาจะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมด ทีนี้ก็ให้ดึงค่ะ ดึงให้กระชับ นี่นะคะ ให้กระชับ เดี๋ยวเราจะทำการพาดริบบิ้นฝั่งข้างบนค่ะ โดยหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ข้าม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ก็วางพาดริบบิ้นไปเลยค่ะ แล้วก็หนีบเอาไว้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ข้ามสามค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ริบบิ้นก็เหลืออยู่ข้างบนสามเส้น เราจะใช้เส้นนี้นะคะ ลอดช่องนี้ซึ่งเป็นช่องถัดไปจากที่เราวางเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สองตามมานะคะ เข้าช่องแรกแล้วออกช่องที่สองค่ะ เส้นที่สามเข้าช่องแรก แล้วก็เบี่ยงไปออกช่องที่สาม ให้สังเกตนะคะว่าริบบิ้นออกทุกเส้นไม่ไปซ้อนกัน จากนั้นเราจะเก็บริบบิ้นไปตามแนวนะคะ แบบนี้เลย ให้ระวังนิดนึงนะคะ ริบบิ้นอาจจะมีการแตกแล้วฉีกได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งแนวแล้ว แนวที่สองตามมา ไปตามแนวของเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ พอครบทั้งแปดเส้นแล้ว เราก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ก็จะได้นะคะ หน้าของน้องแพนด้าของเราแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งแพนด้าของเรานะคะ ตัวนี้เป็นหน้านะคะ เราจะใส่เหรียญเข้าไปก่อนในช่องที่มีรู จากนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆบีบลงไปค่ะ บีบให้ได้โค้งๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำเอากาวนะคะ มาปิดช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็บีบไว้สักพักนะคะ เพื่อให้กาวเซ็ตตัว และถ้าเห็นว่าส่วนไหนที่ เป็นริบบิ้นขึ้นมาอย่างนี้เราก็ตัดเล็มให้สวยค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวที่เป็นสีดำกันค่ะ เราจะนำมาเรียงกันนะคะ ให้เป็นแผ่นใหญ่ๆ เราจะใช้อยู่ห้าเส้นค่ะ ความยาวของตัวริบบิ้นสีดำนะคะ ก็อยู่ที่สามนิ้วนะคะ เราจะนำมาเรียงที่เทปใสแบบนี้ค่ะ ให้เรียงกันไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเอามาประกบกันให้ได้ ห้าเส้น เราก็จะได้ ริบบิ้นที่มีความแผ่นใหญ่ค่ะ พยายามติดให้เขาแบบ เรียบๆนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำตัวที่เป็นหูของน้องแพนด้านะคะ จะใช้ความกว้างเท่ากับ เหรียญสิบบาทค่ะ เราตัดไปตามรูปทรงของเหรียญได้เลยนะคะ เราจะทำมาสองเหรียญค่ะ ขอโทษค่ะ สองวงกลม หรือสองหูค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาสอง หูแล้วนะคะ หูของน้องแพนด้าจะไม่กลมดิกขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดตรงปลายค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดเฉียงไปเลยค่ะ ให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาแปะไว้ที่ข้างๆของ หน้าของน้องแพนด้าค่ะ กะไว้ดีๆนะคะ กะให้สวยงามก่อนที่เราจะแปะลงไป พอเรากะได้แล้วนะคะ เราจะกะตรงนี้ค่ะ ที่มันจะเป็นเส้น ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็วาง เขาจะเหมือนฝังเข้าไปอยู่ในตัวของหน้าเลยค่ะ อีกฝั่งก็ ตรงนี้ค่ะ ก็ได้สองหูแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำลูกตาของน้องแพนด้ากันนะคะ ตาของแพนด้านี่ก็จะให้เป็นแบบวงรีหน่อยนะคะ ให้เป็นวงรีคล้ายๆกับหยดน้ำค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็จะตัดสองอันค่ะ เราก็ได้สองอันข้างนอกที่นี้ เราก็จะตัดสีขาวนะคะ เพราะตรงนั้นเป็นขอบตาดำของน้องแพนด้า และทีนี้ก็เป็นตาสีขาว จริงๆต้องใส่ตาสีดำเล็กๆข้างในอีกอันหนึ่ง เผอิญลืมค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำนะคะ ให้ติดตาสีดำข้างในอีกนะคะ เพราะเวลาคิดงานไปแล้ว ก็จะลืมบางสิ่งบางอย่างนี่ค่ะ ตัวที่อยู่สีขาวเนี่ย เราตัดเป็นวงกลมๆ พอเราตัดสีขาวเสร็จเรียบร้อยทั้งสองอันแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแปะลูกตาค่ะ แปะสีขาวเข้ากับตัวสีดำนะคะ รู้สึกว่ากาวร้อนก็จะหายร้อนไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวไฟเขาอยู่ไกลเกินไปค่ะ แล้วเราก็แปะให้ได้นะคะ แต่กาวรู้สึกไม่ดีเลย เดี๋ยวเราจะไปทำกาวให้ร้อนอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จัดการกับดวงตาของน้องหมีเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาแปะเข้ากับหน้าของหมี อันนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะแปะเข้าแบบดวงตาชิดหรือห่างกันก็ได้ค่ะ แปะให้สวยงามแล้วก็ให้เท่าๆกัน รู้สึกว่าดวงตาของตัวนี้นะคะ จะใหญ่กว่าอีกตัวหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเอาปากกาค่ะ มาวาดลูกตาให้กับหมีแพนด้าของเรา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวาดจมูก และก็ปากให้กับน้องหมีแพนด้านะคะ อันนี้ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่วาดเขียนไม่ได้เรื่องเลยค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะวาดได้สวยมากกว่านี้ค่ะ เราก็ทำจมูกนะคะ แล้วก็ต่อลงมาเป็นปากค่ะ ทำให้น้องหมีของเราปากยิ้มๆจะได้ดูน่ารักนะคะ วาดมาเลยนี่ก็ยิ้มยิ้มน้องแพนด้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักแล้วก็ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็หมีแพนด้าของเราสองตัวนะคะ หน้าตาก็ไม่เหมือนกันค่ะ อีกตัวหนึ่งอ้วนและอีกตัวหนึ่งผอม เรียบร้อยแล้วค่ะ หมีแพนด้าน่ารักของเรา